สวัสดีค่ะ นางสาว Thanchanok Thumpituk นะคะ วันนี้จะมา present เรื่องท่อ PPR กันค่ะ ท่อ PPR คืออะไรนะคะ ก็คือท่อที่มีวัตถุดิบคุณภาพสูงค่ะ ตามมาตรฐานยุโรป สามารถทนความร้อนได้ถึง 95 องศาเซลเซียส และทนความดันได้สูงสุด 20 บาร์นะคะ เชื่อมต่อกันด้วยความร้อน หลอมท่อเป็นข้อต่อเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่มีปัญหารั่วซึม เหมาะกับการใช้ท่อสำหรับระบบประปา ระบบประปาน้ำอุ่น ระบบประปาน้ำร้อน และระบบท่อปรับอากาศในน้ำเย็นนะคะ ระบบท่อลมร้อน เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีทั้งในบ้าน โรงแรม โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงานนะคะ ท่อ PPR คืออะไร PPR นะคะ ก็เป็นซึ่งเป็นพลาสติก PP ค่ะ ชนิดหนึ่งนะคะ มีคุณภาพสูง ผ่านการคิดค้นและพัฒนาให้มีคุณสมบัติทางเคมีค่ะ และกายภาพนะคะ ที่เหมาะสมต่อระบบประปา ระบบประปาน้ำอุ่น ระบบประปาน้ำร้อน โดยพลาสติกนะคะ PP แบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ ได้แก่ โฮโมโพลิเมอร์นะคะ พลาสติกที่มีโมเลกุลชนิดเดียวกันเรียงต่อกันนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติแข็ง ผิวเงา ทนรับแรงกระแทกไม่ดีนะคะ แล้วก็รับแรงดันได้ในระดับหนึ่ง 2 ค่ะ เป็นโคโพลิเมอร์ คือพลาสติกที่มีการพัฒนามาจากอันเมื่อกี้นะคะ คือโฮโมโพลิเมอร์ค่ะ โครงสร้างของพลาสติกชนิดนี้นะคะ ไม่เรียงต่อกัน โดยมีโพลิเมอร์ E มาเพิ่มคุณสมบัตินะคะ ก็คือแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ คือ PPB กับ PPR ค่ะ PPB นะคะ ก็คือโครงสร้างที่มีการเรียงตัวแบบโมเลกุลแบบกลุ่มนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยรับแรงกระแทกค่ะ แล้วก็อ่อนตัวได้ง่ายเมื่อถูกความร้อนนะคะ 2 ก็คือ PPR นั่นเอง PPR นะคะ คือแบบ random นะคะ โครงสร้างมีการเรียงแบบตัวแบบโมเลกุลแบบไม่มีแบบแผนค่ะ มีคุณสมบัติทำให้ทนความร้อนได้ดี แม้แต่ในอุณหภูมิที่มันติดลบค่ะ ต่อไปนะคะ ท่อ PPR ชนิด PN นะคะ 10 ประเภทการใช้งานนะคะ คือระบบประปาค่ะ อุณหภูมิในการใช้งานก็คือ 3-60 องศาเซลเซียสนะคะ ความดันก็คือทนได้ 10 บาร์ สีของท่อก็คือเขียวแถบน้ำเงินค่ะ ความยาวต่อเส้น 4 เมตร ต่อไปก็คือ PPR ชนิด PN 20 นะคะ ประเภทการใช้งานคือระบบประปา ระบบประปาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ระบบประปา Chilled Water ค่ะ อุณหภูมินะคะก็คือ 3-95 องศาเซลเซียส ความดันก็คือทนได้ 20 บาร์ค่ะ สีของท่อคือสีเขียวแถบแดง ความดันต่อเส้นก็คือ 4 เมตรค่ะ ก็คือเนื่องจากข้อต่อประเภทเกลียวต่างๆนะคะ มีมากมายจึงทำให้สะดวก และไม่มีการใช้ปัญหาร่วมกันนะคะ รวมทั้งเกลียวเป็นชนิดของทองเหลือง และทำได้จากทองเหลืองชุบนิกเกิลนะคะทำให้ไม่เป็นสนิม อีกทั้งข้อต่อ PPR สามารถทนความดันสูงสุดได้ 20 บาร์ค่ะ ข้อต่อนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ข้อต่อตรงค่ะ ข้อต่อตรงลด ข้อต่องอ 45 องศา ข้อต่องอ 90 องศาค่ะ ข้อต่องอ 90 องศาลด แล้วก็เป็นข้อต่อ 3 ทาง ข้อต่อ3 ทาง 3 ทางลดค่ะ ข้อต่อ 4 ทาง ข้อต่อตรงเกลียวในนะคะ ข้อต่อตรงเกลียวนอก ข้องอ 90 องศาเกลียวในค่ะ ข้องอ 90 องศาเกลียวนอก ข้องอ 90 องศาเกลียวในติดผนัง สามทางเกลียวใน สามทางเกลียวนอกค่ะ ยูเนียน ยูเนียนเกลียวใน ยูเนียนเกลียวนอก ประตูน้ำ บอลวาล์วยูเนียนค่ะ คุณสมบัติของสินค้าของท่อ พีพีอาร์ SCG นะคะ ก็คือ ผลิตพลาสติกคุณภาพชั้นดีจากยุโรปเหมาะกับสำหรับการระบบท่อน้ำประปา น้ำอุ่น ท่อน้ำร้อน ท่อน้ำเย็นนะคะ ในการปรับอากาศ และท่อลมร้อนค่ะ จึงทำให้ท่อ พีพีอาร์ นะคะ มีพลาสติกคุณสมบัติพิเศษก็คือ ทนความร้อนได้สูงสุด 20 บาร์ค่ะ ทนต่ออุณหภูมิได้ถึง 95 องศา สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่เป็นสนิม ปราศจากเชื้อโรคนะคะ ด้วยคุณสมบัติของพลาสติก พีพีอาร์ นะคะ จึงมั่นใจว่าท่อ พีพีอาร์ นะคะ จึงสะอาดปลอดภัยไม่เป็นสนิมหรือว่าได้มีสีหรือกลิ่นปกติ มีคุณภาพทึบแสงไม่เกิดตะไคร่น้ำภายในท่อนะคะ ประหยัดพลังงานค่ะ รักษาอุณหภูมิของน้ำได้ดีกว่าท่อทองแดงนะคะ เพราะว่าท่อ พีพีอาร์ นะคะ มีสมบัติเป็นฉนวน ทำให้สามารถรักษาอุณหภูมิความร้อนได้ดีกว่าท่อโลหะค่ะ เช่น ท่อเหล็กและท่อทองแดงนะคะ ช่วยลดการสูญเสียความร้อนระหว่างน้ำร้อนที่ผ่านไปในท่อนะคะ จึงเป็นการช่วยประหยัดพลังงานค่ะ และลดการทำงานของเครื่องทำน้ำร้อน และช่วยประหยัดค่าไฟค่ะ อายุการใช้งานยาวนานนะคะ เพราะว่าทนทานต่อการกัดกร่อนของสารเคมีทำให้ไม่ผุกร่อนหรือเป็นสนิมและไม่แตกหักได้ง่ายค่ะ น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็มีราคาถูกนะคะ เมื่อเทียบกับท่อทองแดงค่ะ และติดตั้งง่าย เชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ด้วยความร้อนไม่รั่วซึม สามารถติดตั้งได้ง่ายค่ะ PN นะคะ ก็จะหมายถึงความดันในการใช้งานสูงสุดค่ะ SDR นะคะ ก็หมายถึงอัตราส่วนระหว่างเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกและความหนาของท่อค่ะ
21 บอลวาล์วเกลียวใน 22 บอลวาล์วเกลียวนอก 23 ฝาครอบ 24 ข้อต่อครอส 25 ท่อครอส 26 ข้อต่ออานม้า 27 ปลั๊กอุดเกลียวนอก 28 คลิปก้ามปู 29 ตัวแปลงหน้าจาน 30 หน้าจานเหล็ก 31 ปะเก็นยาง 5. การคำนวณความดันและอายุการใช้งาน อายุการใช้งานของท่อ พีพีอาร์ ขึ้นอยู่กับปัจจัย คือ 1. อุณหภูมิการใช้งาน 2. ความดันที่ใช้งาน 3. ขนาดและความหนาของท่อ ซึ่งอายุการใช้งานสามารถคำนวณได้จากสูตรด้านล่างนี้คือ 6. อายุการใช้งานของท่อ พีพีอาร์ SCG การเลือกใช้ท่อ พีพีอาร์ ควรคำนวณตามอุณหภูมิของน้ำที่ใช้งานอย่างต่อเนื่อง ความดันที่ใช้งานและอายุการใช้งาน ระบบท่อน้ำร้อนควรใช้ท่อและข้อต่อที่สามารถทนความดันได้ไม่ต่ำกว่า 2.0 MPa (PN20) ส่วนระบบท่อประปาและระบบประปาน้ำอุ่นควรใช้ท่อและข้อต่อที่ทนความดันไม่ต่ำกว่า 1.0 MPa (PN10) อายุการใช้งานและความดันของท่อขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่แตกต่างกัน 7. การสูญเสียความดัน เนื่องด้วยขนาดระบุของท่อ พีพีอาร์ บอกด้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก ส่วนท่อโลหะอื่นๆ เช่น ท่อเหล็ก ท่อทองแดง ท่อเหล็กกล้าไร้สนิมจะบอกด้วย nominal diameter ดังนั้นขนาดระบุของท่อ พีพีอาร์ จึงเทียบเท่ากับโลหะเป็นนิ้ว 8. การขยายตัวของท่อ พีพีอาร์ SCG ในการออกแบบและการต่อประกอบของระบบท่อ พีพีอาร์ ควรคำนึงเรื่องการขยายตัวของท่อ เนื่องจากท่อจะขยายตัวโดยเปลี่ยนแปลงตามวัสดุและอุณหภูมิ ฉะนั้นเราจะต้องจัดการให้ท่อขยายตัวได้ออกได้ โดยไม่เกิดความเสียหายโดยการติดตั้งระบบท่อ เพื่อให้สามารถชดเชยระยะยืดหดของท่อ พีพีอาร์ การขยายตัวท่อตามแนวแกนเป็นอันผลมาจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ สามารถคำนวณได้จากสูตรคือ 9. การออกแบบท่อเพื่อรองรับการยืดหดของท่อ พีพีอาร์ การใช้งานท่อ พีพีอาร์ ในระบบน้ำร้อน ท่อจะมีการขยายตัวตามแนวแกน ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายในระบบท่อได้ แนวทางในการป้องกันมิให้ท่อแตกจากการขยายตัว อาจต้องเลือกใช้ลูปชนิดต่างๆ ตามการคำนวณดังต่อไปนี้ 9.1 การติดตั้งท่อแบบ Bending Rate การติดตั้งลักษณะนี้ใช้กับส่วนของท่อซึ่งมีระยะการขยายตัวตามแนวแกนไม่มากนัก โดยอาศัยการเลี้ยวโค้งของท่อตามธรรมชาติ เราสามารถคำนวณหาความยาวต่ำสุดของ Bending Rate ได้จากสูตรคือ 9.2 การติดตั้งแบบ Expansion Loop ถ้าการขยายตัวตามแนวแกนมีค่ามากขึ้น จนกระทั่งไม่สามารถชดเชยโดยการติดตั้งแบบ Bending Rate ได้ ต้องใช้วิธีการติดตั้งแบบ Expansion Loop โดยสามารถคำนวณความกว้างต่ำสุดของลูปได้ตามสูตรคือ 9.3 การติดตั้งแบบ Expansion Loop แบบ Pre-Stress การติดตั้งแบบ Pre-Stress ทำได้โดยการดึงท่อให้ยึดเป็นระยะ Delta L ส่วน 2 ก่อนการจับยึดแน่น วิธีนี้จะทำให้ขนาดของ Bending Rate ลดลง ซึ่งเหมาะกับการสำหรับกรณีที่มีเนื้อจำกัด ซึ่งสามารถหาจากสูตรได้ดังนี้คือ 10 อัตราการสูญเสียความร้อนของท่อพีพีอาร์ ท่อพีพีอาร์มีค่าคงที่ในการนำความร้อนเท่ากับ 0.24 ซึ่งมีค่าต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับท่อโลหะ ทำให้ท่อพีพีอาร์ SCG ช่วยรักษาความร้อนได้มากกว่าท่อโลหะ ในระบบน้ำร้อนของท่อพีพีอาร์ ควรหุ้มฉนวนเพื่อลดการสูญเสียความร้อนของน้ำ เมื่อเทียบค่านำความร้อนของท่อพีพีอาร์กับฉนวนเป็นดังนี้ ค่านำความร้อนของท่อพีพีอาร์หรือ KPPR เท่ากับ 0.24 ค่านำความร้อนฉนวนหรือ KINS เท่ากับ 0.033 KPPR หารด้วย KINS จะได้เท่ากับ 7.3 เท่า แสดงว่าความหนา 1 มิลลิเมตรของฉนวนเทียบเท่ากับท่อพีพีอาร์หนา 7.3 มิลลิเมตร จากตารางแสดงอัตราการสูญเสียความร้อนเมื่อท่อพีพีอาร์ชนิด PN20 ติดตั้งฉนวน KINS เท่ากับ 0.33 ความหนาต่างๆ ต่างกัน อุณหภูมิโดยรอบเท่ากับ 21 องศาเซลเซียส และใช้น้ำร้อนอุณหภูมิ 60 และ 82 องศาเซลเซียสตามลำดับ 11 ตัวอย่างการคำนวณขนาดของเครื่องสูบน้ำหมุนเวียน ถ้าน้ำร้อนในท่อมิได้มีการใช้งานนาน อุณหภูมิน้ำจะค่อยๆเย็นลง จึงต้องมีการหมุนเวียนน้ำที่ค้างอยู่ทำให้มีความร้อนที่ตามต้องการอยู่เสมอ ตัวอย่างคำนวณของขนาดของเครื่องสูบน้ำหมุนเวียนน้ำร้อน ในการหาอัตราหมุนเวียนน้ำร้อนของเครื่องสูบน้ำ ให้ใช้ข้อมูลอัตราการสูญเสียความร้อนต่อความยาว 1 เมตร โดยใช้สูตรคือ พิจารณาโรงแรมสูง 10 ชั้น มีจำนวนห้องประมาณ 250 ห้อง มีขนาดเท่ากันหมด โดยแต่ละท่อของไรเซอร์ โดยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกของท่อพีพีอาร์พร้อมความยาวกำกับอยู่ในรูป โดยท่อขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก น้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 มิลลิเมตร ใช้ฉนวนหนา 12.5 มิลลิเมตร และท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกมากกว่า 50 มิลลิเมตร ใช้ฉนวนหนา 25 มิลลิเมตร จากตาราง จะได้อัตราการสูญเสียความร้อนดังนี้ นอกจากการคำนวณหาอัตราการหมุนเวียนของน้ำดังกล่าวแล้ว เรายังสามารถคำนวณอัตราการหมุนเวียนน้ำร้อน โดยใช้อัตราการลดลงของอุณหภูมิน้ำร้อนในแต่ละชั่วโมง โดยท่อพีพีอาร์ติดตั้งฉนวนความหนาต่างๆ ที่ต่างกัน อุณหภูมิโดยรอบท่อเท่ากับ 21 องศาเซลเซียส และใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิ 60 และ 82 องศาเซลเซียสตามลำดับ รายละเอียดและการคำนวณให้ดูจากหนังสือการออกแบบระบบท่อภายในอาคาร โดยดร.วลิต อึ้งภากร บทที่ 6 ค่ะ
น้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 มิลลิเมตร ใช้ฉนวนหนา 12.5 มิลลิเมตร และท่อขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกมากกว่า 50 มิลลิเมตร ใช้ฉนวนหนา 25 มิลลิเมตร จากตารางที่ 11 จะได้อัตราการสูญเสียความร้อนดังนี้ ท่อ 75 มิลลิเมตร ยาว 60 เมตร คูณ 14.27 วัตต์ per เมตร ได้ 856.2 วัตต์ 63 มิลลิเมตร ยาว 30 เมตร คูณ 12.64 ได้ 379.2 วัตต์ 50 มิลลิเมตร ยาว 20 เมตร คูณ 17.54 ได้ 350.8 วัตต์ 40 มิลลิเมตร ยาว 10 เมตร คูณ 14.93 ได้ 149.3 วัตต์ 32 มิลลิเมตร ยาว 477 เมตร คูณ 12.76 วัตต์ เท่ากับ 6,086.5 วัตต์ 20 มิลลิเมตร ยาว 72 เมตร คูณ 10.9 คูณ 10.79 ได้ 776.9 วัตต์ รวมแล้วได้ 8,598.9 วัตต์ ตีเป็น 8.5 กิโลวัตต์ ถ้าให้น้ำร้อน 60 องศาในท่อมีอุณหภูมิต่ำสุดได้เพียง 55 องศา ดังนั้นอัตราการหมุนเวียนน้ำร้อน Q เท่ากับ 8.5989 ส่วนด้วย 4.186 คูณ 5 ได้เท่ากับ 0.411 IPS หรือ 24.66 IPS นอกจากการคำนวณอัตราการหมุนเวียนน้ำร้อนดังตัวอย่างแล้ว เรายังสามารถคำนวณอัตราการหมุนเวียนน้ำร้อน โดยใช้อัตราการลดลงของอุณหภูมิน้ำร้อนต่อชั่วโมง ในตารางที่ 11 และ 12 ได้ด้วย โดยท่อ พีพีอาร์ ติดตั้งฉนวน ความหนาต่างๆกัน อุณหภูมิโดยรอบท่อเท่ากับ 21 องศา และใช้น้ำร้อนอุณหภูมิ 60 และ 82 องศาตามลำดับ รายละเอียดและวิธีการคำนวณให้ดูจากหนังสือการออกแบบ ระบบท่อภายในอาคารโดยดร.วริศ อึ้งภากรณ์ บทที่ 6 ครับ 12 ความทนทานต่อสารเคมีของท่อ พีพีอาร์ SCG ท่อ พีพีอาร์ SCG สามารถทนทานต่อสารเคมีโดยมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับประเภทสารเคมี ความเข้มข้น และอุณหภูมิที่ใช้งาน แสดงถึงความทนทานต่อสารเคมีของท่อ PCR แต่อุปกรณ์ที่มาใช้งานต้องทนทานต่อสารเคมีด้วยเช่นกันครับ 13 การติดตั้งท่อ พีพีอาร์ SCG 13.1 การเชื่อมท่อและข้อต่อ PCR การเชื่อมท่อและข้อต่อ PCR อุปกรณ์ที่สำคัญคือเครื่องเชื่อม โดยมีขนาดและแบบให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของหน้างานและขนาดที่ใช้งานดังนี้ เครื่องเชื่อม PCR ขนาด 20-40 มิลลิเมตร เครื่องเชื่อม PPR ขนาด 20-63 มิลลิเมตร เครื่องเชื่อม PCR ขนาด 75-110 มิลลิเมตร โดยแต่ละขนาดมีทั้งแบบธรรมดาและดิจิตอล การติดตั้งท่อ PCR SCG ใช้วิธีการเชื่อมสอดด้วยความร้อน โดยจะให้ความร้อนแก่ท่อและข้อต่อพร้อมกัน ผ่านเครื่องเชื่อมและหัวเชื่อมที่อุณหภูมิ 260 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นช่วงอุณหภูมิที่ทำให้ท่อและข้อต่อเกิดการหลอมละลาย เมื่อนำมาต่อกันจะทำให้ท่อและข้อต่อหลอมกันเป็นเนื้อเดียว ซึ่งการติดตั้งวิธีนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่เกิดการรั่วซึมครับ อุปกรณ์ที่ใช้ 1 เครื่องเชื่อม 2 หัวเชื่อมข้อต่อ PCR 3 ข้อต่อ PCR 4 กรรไกรตัดท่อ 5 ถุงมือกันความร้อน 6 ด้ามจับหัวเชื่อม 7 ประแจ L หกเหลี่ยม 8 น็อต 9 ตลับเมตรครับ วิธีขั้นตอนมีดังนี้ครับ 1. ตัดท่อให้ได้ฉากความยาวที่ต้องการ โดยใช้เลื่อยตัดโลหะหรือกรรไกรตัดท่อ 2. วัดระยะสวมของท่อต่อความลึกของข้อต่อตามตาราง 3. นำท่อและข้อต่อสวมเข้าในหัวเชื่อมพร้อมๆกัน โดยสวมหัวท่อให้ลึกจนถึงตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ และสวมข้อต่อสุดหัวเชื่อม ซึ่งระยะเวลาในการให้ความร้อนจะแตกต่างกันไปตามขนาดท่อ 4. นำท่อและข้อต่อที่ใช้ความร้อนสวมเข้ากันแล้ว จนสุดตำแหน่งระยะที่สวมทำเครื่องหมายไว้ ในขณะที่สวมท่อและข้อต่อ สามารถปรับแต่งได้เล็กน้อย และไม่ควรบิดหมุนท่อไปมา อาจทำให้รอยเชื่อมเกิดช่องว่างและไม่ประสานเป็นเนื้อเดียวกันได้ครับ ควรจับท่อและข้อต่อให้นิ่งตามเวลาที่ต้องการในเชื่อมตามตาราง แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นลง 5. เมื่อครบกำหนดเวลาแล้ว สามารถนำท่อและข้อต่อที่ประกอบเสร็จแล้วไปติดตั้งใช้งานได้ทันที 13.2 การเชื่อมข้อต่ออานม้า วัตถุประสงค์ของการเชื่อมต่ออานม้า แทนข้อต่อ 3 ทาง ปกติก็เพื่อ ต้องการ ต่อท่อแยกออกจากระบบท่อเดิมของอาคาร ใช้แทนข้อต่อ 3 ทางรถ ใช้แทนข้อต่อ 3 ทางรถ ซึ่งหาขนาดไม่ได้ โดยมีขั้นตอนการเชื่อมประกอบดังนี้ครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ เครื่องเชื่อม PCR ถุงมือกันความร้อน ข้อต่ออานม้า PCR หัวเชื่อมข้อต่ออานม้า ตลับเมตร น็อต ด้ามจับหัวเชื่อม ประแจ L หกเหลี่ยม กรรไกรตัดท่อ 1. ใช้สว่านที่ติดตั้งดอกสว่านหัวเจาะอานม้าขนาด 25 มิลลิเมตร เจาะบริเวณจุดที่ต้องการ ของท่อเมน 2. นำเครื่องเชื่อมที่ติดตั้งหัวเชื่อมข้อต่ออานม้าขนาดที่ต้องการแล้ว มาทำให้ความร้อนที่ผิวท่อก่อนเป็นเวลา 30 วินาที โดยให้ผิวโค้งของหัวเชื่อมอานม้าโค้งรับตามผิวท่อดังรูป เลยหลังจากครบ 30 วินาทีแล้ว จึงนำข้อต่ออานม้ามาให้ความร้อนพร้อมกัน อีก 12 วิครับ เมื่อครบ 42 วิ จึงนำข้อต่ออานม้ากดลงบนผิวท่อ โดยใช้ข้อต่อโค้งรับกับผิวท่อ กดไว้เป็นเวลา 20 วินาที เพื่อใช้ข้อต่อและเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกัน 13.3 การซ่อมแซมรูรั่วของท่อ เมื่อท่อ PCR เกิดรอยรั่วขึ้น เนื่องจากสาเหตุต่างๆ เช่น การเจาะผนัง การต่อปูน หรือการกระทบ กระเทือนต่างๆ แล้วทำให้ท่อ PCR เสียหายเกิดรอยรั่ว สามารถซ่อมแซมได้โดย ใช้แท่งซ่อมซึ่งมี 2 ขนาดแท่งเดียวกันคือ 7 มิล และ 11 มิล ตามขนาดของรูครับ อุปกรณ์ที่ใช้ เครื่องเชื่อม PCR ถุงมือกันความร้อน ตลับเมตร ชุดหัวเชื่อมแท่งซ่อม น็อต ประแจ L หกเหลี่ยม กรรไกรตัดท่อ แท่งซ่อม PCR ด้ามจับหัวเหลี่ยม ดอกสว่าน 1. ใช้สว่านเจาะรูที่รั่วโดยใช้ขนาดดอกสว่านตามขนาดของแท่งซ่อมดันตาราง เพื่อขยายรูรั่วให้เหมาะสมกับแท่งซ่อม 2. กำหนดความลึกแท่งซ่อมและหัวเชื่อมตามตาราง เพื่อไม่ให้แท่งซ่อมลึกหรือตื้นเกินไป 3. นำเครื่องเชื่อมที่ติดตั้งหัวเชื่อมแท่งซ่อมเรียบร้อยแล้วมาให้ความร้อน ที่ท่อตามตาราง จากนั้นให้ความร้อนแก่ท่อ และแท่ง พอแค่นี้